ช่างสวยแท้
ช่างสวย
งามงามโอ้ยพ่อแม่พ่อแม่น่ารักโอ้โห
จริงแม่ แม่มึงสิ
เลย
มาหลายแม่นะมึง
วันนี้เสียงมาอยากร้องอ่ะ
กูรู้ว่าเสียงมาแล้วกูไหวไหม
ก็สูงไปฝ่าบาทขึ้นสูงไปเปล่า
งั้นต่ำ
เอาต่ำต่ำต่ำไป ไหวไหมเนี่ย
ๆได้
สวยแท้ งามแท้ แม่คุณ โอ้ยโอ้ย ไม่ไหวแล้ว
ไป
ลักษณะว่ากล่องเสียงจะมีปัญหา ต่ำเกินไป
มันต่ำเกินไป
มานี่เลย
โอ้
ร้องสูงก็ไม่ได้ร้องต่ำก็มีปัญหาอีก เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระราม ยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตรา จนไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไป จากฉัน
หอมอะไร พี่ชายรับมาจากเจ้า รับมา จากสาว เล่นเอา หัวใจชายสั่น
วัด บาง พี
เป็นไง
ขายดิบขายดี ชื่อกระถัดตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง วัดบางพีมาแล้ว ไม่แพงด้วยสิ
ซื้อไม้ซื้อไม้บางทีใหญ่อีเหี้ย ต่อเสียงยาก มึงบ้าปะเนี่ยมึงจะให้ใครมาซื้อหลวงพ่อไง
ก็วัดนี้วัดดังไง
เขามีแต่อีแก้วปิ้งไก่
ไหนร้องใหม่สิ
มึง
วัดบางพี
นี่ผัวมึงวะเนี่ย
เขามีแต่ ขายไก่ย่างไม่ใช่เหรอ
เออ
นี่มาปิ้งวัดขายซะแล้ว
มันไม่ได้มั่วแล้วพี่จอน
อะไรกันเนี่ยฮะเราจะร้องจีบผู้หญิงคนนั้นสักหน่อยทั้งคุณสอนรามแล้วก็ โจรนี่
อเลตยาพระเจ้าค่ะ
มาร้องซะ
โอ้โหชื่อหวานเกินไป
ชื่อ ไม่ได้เลยชื่อหวานแบบนี้ไปจีบผู้หญิงคนนั้นนะเขาไม่ชอบแน่
เปลี่ยน
คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้พระเจ้าค่ะ
ไม่เอาหรอก
เปลี่ยนเถอะไม่เหมาะกับมันนะมึงหวานเกินไปเอาแบบชื่อแมนๆพระเจ้าค่ะ
ชื่อ มรสุมก็แล้วกัน
โอ้โหเข้าบ้านใครใครจะให้เข้าอ่ะมรสุม
มรสุมนามสกุลมฤตยู อันไหนลองพูดดิมรสุมมฤตยู
มรสุมมนุษย์ยู
ทำไมต้องเอาลิ้นออกด้วย
มฤตยู มรสุมมฤตยูก็หม่อมฉันสองคนเนี่ยชอบผู้หญิงคนนี้
ชอบแน่หรือเปล่า
ชอบมากๆเลย
แต่ว่าเราเนี่ยรักเลยนะถ้าเจอครั้งแรกเราตกหลุมรักเลย
ฟาบาทเป็นเจ้ามีแต่ผู้หญิงสวยๆในเมืองมากมายผู้หญิงบ้านป่ากระหม่อมฉันขอผู้เจ้าข้า
หม่อมฉันก็ชอบพระเจ้าค่ะเปิดจบปุ๊บรักปั๊บเลยพระเจ้าค่ะ
เนี่ยมรสุมมฤตยูก็ชอบ
เอามรสุมอย่างเดียว
มฤตยูดิ
มันน่าจะอยู่ไม่ไหว
ถ้าหากว่าชอบจริงๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะเสียสละให้
พระเจ้าค่ะ
แต่ให้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
พระเจ้าค่ะ
นะไปจีบผู้หญิงคนนั้นเลยถ้าหากว่าหมดเวลาแล้วยังจีบไม่ได้ เราจะได้จีบบ้าง
ไม่ถึงฝ่าบาทแน่นอนรอกูแป๊บหนึ่งมรสุมมฤตยู
แล้ว มึงอย่าเรียกชื่อกูได้ไหม
ไหนลองพูดชื่อตัวเองสิ
มรสุมมนุษย์อยู่
หายฟันก็ไม่ค่อยดีก็อยากจะพูดเอางี้มรสุมมฤตยูนายเข้าไปคุยก่อนเพราะครบเวลา2 นาทีจะมีสัญญาณดัง หมดเวลา
ได้เลยคนแรก
สวัสดีครับคุณอรัญญา
อ้าวรู้จักกันเหรอจ๊ะ
อรัญญาครับ
ค่ะ
อรัญญาเนี่ยอยู่กับพ่อปู่
เก่งจังเลยอ่ะ
เขาให้ตีฉาบก็ไม่ขอ
อะไร
ดังป๊อกเลย คุณอรัญญาครับผมเห็นคุณครั้งแรกผมชอบคุณครับ
ฟังแล้ว
เอาแล้วมึงถอดเชือกกำเพี้ยอะไรเนี่ย
เอา
แล้วกูจะ
จำหมดเลย
ตียังไงก่อน
เอาเร็วเวลาเดินอยู่
อ้าว
เอางี้ว่าน่าจะไม่ดีแล้วฉาบเสียแล้ว โดนเพลงกันเลย
อะไรไม่รู้จะเล่นยังไง
คาร มเป็นต่อ
ขนมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง
ถูกต้องดวลเพลงกันไปเลย
มึงเก่งเพลงว่างั้น
โอ้โห ไม่หมดนี่กูหมอแล้ว
ใครก็ให้มึงผ่านเข้าไปได้วะ
โอ้ยกูนี่ ได้แชมป์เว้ย100 วันเว้ย
ร้อย
ร้อยวัน
ร้อยสมัย
สมัย
ร้อยสมัยเอางี้มึงเข้าไปร้องก่อนเลย
ได้
เอาเพลงใหม่เลยเพลงเก่าคนดูจำได้แล้วเพลงใหม่
คนแรกเป็นไง
เพลงช้ามึงก็เต้นได้
เก่งจังเลยจ้า โอ้โห
โอ้ดำเนิน เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่
16 ปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและคมคืน
ไป ในโลกนี้ พี่ขอรักเธอคนเดียวเท่านั้น
16ดำเนิน
ขึ้นก่อนจังหวะอีก เพลงกู
ใคร เพลงมึงไงอะ
ดำเนินกู
ดำเนินมึงที่ไหนแล้วมึงไม่อยู่ดำเนินล่ะมึงไม่อยู่บางพลีใหญ่เลยว้า
มึงมั่วนะมึงเอามึงลง
ใครมั่วใครมั่ว
มึงอะไรมั่ว
มึงจะมาเถียงกูนะ
แม่งมั่วจริงเลย
มองเหี้ยอะไร
ด่าหัวหน้าเหรอ
ใคร
มึงอะ
กูด่ามึง
ไอ้ตามองหัวหน้ามึงนะ
มึงหาเรื่องให้กู
เดี๋ยวได้หัวหน้าไล่ไปอยู่วัฒนามึงอะ
เอาไอ้ทางนู้นเขาก็เพิ่งไล่กูมามึงได้กูไปอีกเหรอ
สงสารแกเก็บแกไว้
เก็บไว้เก็บไว้ไม่นานหรอกอยู่ไม่นานหรอก
ไปไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเล่นที่อื่นต่อ
ไม่ออก อ๋อ ไปลงใจ
ไม่เขาไม่ได้หมายความมึงออกเขาหมายความว่ามึงอะตาย คือสังขารมึงไม่ไหวไง
สาธุสมพรปาก เฮ้ย ที่ไปจะเตะปีใส่ปากเลย เป่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หมดเวลาแล้วนะที่จะมาจีบเรา
เจ้าค่ะ
โหดเหลือเกินสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คุณชื่อว่าอะไรเหรอครับ
อรัญญาจ้ะ
ผมมีชื่อว่าสอนสิงห์
สอนสิงห์
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เช่นกันนะจ๊ะ
นามพนันอรัญญา ดูฉันตา นิยม ดูน่า รัก น่าชม ดูน่าสม น่าสู่
เสียงพ่อปู่ท่านสั่งไว้ ยังจำได้ ทุกคำอรัญญา ยังจด ยังจำ ทุกถ้อยคำของปู่ อรัญญา จะรักใคร ขอให้ใจ เย็นเย็น ชื่อ สุภสิทธิ์ถ้า เห็น
สุภสิทธิ์
คนนั้นเป็น เนื้อคู่ หากสุภสิทธิ์ ยังไม่ เจอ จะขอ รับเธอไว้ดู
สักครู่นะอรัญญา
ไปกัน